กลับมาอีกครั้งนะกับ อี พี ที่สองกับไอกากทีวี กับเรื่องติชม ใช้คำว่าตินะ เพราะถ้าชมเนี่ยเรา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  เราเราไม่ชมเราไม่ชมไม่ชมผ่านสื่ออะไรขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าติอ่ะ แน่นอนติติเพื่ออะไรติเพื่อให้มึงเปลี่ยนแปลงกันเพื่อให้มันดีขึ้น ติอะไรล่ะ อย่างทับไฟล์นะ อันนี้ใช้คำนะ เพื่ออะไร ทับไฟล์น่ะ ใช้คำนี้นะตัวกูเองอ่ะ กูไม่ได้เจอ แต่ ในเมื่อ คุณก็รู้กันอยู่ จี เอ็ม ก็รู้กันอยู่ว่า มันมีทับไฟล์ คนในเกมอ่ะเขาจะรู้กันว่าทับไฟล์คืออะไร ใส่ของทับ มันก็ยังใช้คำนั้นได้แต่ใส่ของทับเนี่ย มันไม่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 เป็นที่นิยมกัน แต่ทับไฟล์อ่ะเขารู้กันหมด มึงอย่าโลกสวยนะใช้คำนี้นะ อย่าโลกสวย มันจะไม่มีหรอ มึงคิดว่าทุกวันเนี่ยคิดว่าในกลุ่ม หรือ ในเกมมันไม่มีโปร มันไม่มีทับไฟล์ มันไม่มีบั๊กหรอ ขนาดว่า บั๊ก ใช้คำนี้นะบั๊ก ตัวเกมอะ ตัวเกมอะมันมีเปลี่ยน รูปโปรไฟล์นะ เอาแค่ข้อนี้ก่อนนะตัวเกมอะมีเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะ มึงยังบั๊กเลย เมื่อก่อนตอนที่ว่าไอ้ระบบนี้เข้ามานะ มันสามารถอนุมัติโดย จี เอ็ม โดยทีมงาน ทุกวันอังคารหลังเซิร์ฟเปิด แต่ทุกวันเนี้ยไอ้ข้อเนี้ย มึงยังไม่มีทำให้เลย แล้วก็บอกว่าระบบมันบั๊ก แล้วกูถามนะใช้คำนี้นะกูถามนะ มึงบั๊กบั๊กกี่ปีแล้ว บั๊กมึงเต็มไปหมดเลย แล้วถามว่า มึงสนใจกันบ้างไหมใช้คำนี้นะมึงสนใจกันใช่ไหมอ๋อขอโทษนะคะแล้วตอนนี้ตอนนี้เราส่งไปให้ทั้ง ดี วี เอ ดี อี วี ดี อี วี ดี ดี อะไรก็แล้วแต่ผู้พัฒนาไอ้ผู้ภาษาไทยผู้พัฒนา ส่งทำไม เออส่งกันทำไม ใช้คำนี้นะ เออผู้พัฒนาเขาไม่ซียังไงแล้วไงก็แล้วแต่ คนขายเขาเรียกว่าอะไรพ่อค้า พ่อค้าแม่ค้าเขาเขาไม่ซีเหรอ เขาไม่สนใจเหรอ ก็คือ ถ้าคุณมึงนะ ไอเกมการ์ดอะไรไอโปรแกรมป้องกันโปรอ่ะเขาขอกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ ถามว่า มันก็ให้ไม่ได้ ก็โยนไปให้ผู้พัฒนา ก็โยนไปนู่นโยนไปนี่ฮะแต่แต่แต่นะใช้คำนี้นะแต่ แต่โปรโมชั่นเติมเงินนึงอ่ะ มึงทำได้กันแบบไม่สนใจไม่สน ไม่สนอีสนสนเตะ เนี่ยเอาสมมตินะกูก็ใช้คำว่าสมมติอยู่ดีว่ะ สมมติว่าเดินเนี่ยรอบเนี่ยกูเติมไปเลยเนี่ยสามสองเก้าเก้าเนี่ยโปรโมชั่นที่มึงทำกันเนี่ย กูได้อะไร ตอนนี้ได้อะไร เอาสมมติว่าได้อะไรวะไอ้ไอ้มีดไอ้มีด มีดหมุนอ่ะเติมเติมได้มีดหมุน แล้วมัน แล้วไปลงอะไรอ่ะคือคือเล่นอะไรมั่ง ประโยชน์ของมีดหมุนคือได้อะไรมั่ง เอาไปปลาหมูเหรอเอาไปด่านปลาหมู แล้วคือยังไงอ่ะ เอาไปลงปลาหมูเอาไปลงเฟีย เฟียมึงก็ยังติดบั๊กเลยแทนที่ว่าจบเกมเฟียมึงยังได้สองกล่องนะมึงก็ขึ้นรายการอยู่ว่าติดบั๊ก และก็ยังทำโปรโมชั่นของในระบบของ กิจกรรมลงเฟีย แต่ก็ยังติดบั๊ก อันเนี้ยอันเนี้ยถามง่ายๆว่ามึงไม่รู้กันหรอ ว่ามันว่าเฟียยากเนี่ยที่มึงลงกันอยู่เนี่ยแล้วมึงได้แค่กล่องเดียวเนี่ยแทนที่ว่าจะได้สองกล่องเนี่ย มึงไม่รู้เหรอรู้แต่กูก็ทำมาเพื่อพวกมึงอย่างนั้นเหรอ อย่าไปทำเลยเฮ้ย อะไรที่มันบั๊กอะไรที่มันอ่ะเอาพูดง่ายๆนะ อย่างเฟียเนี่ยติดบั๊ก ใช้คำนี้นะเฟียติดบั๊กกล่องได้แค่หนึ่งกล่องปกติสมควรจะได้สองกล่อง มึงไม่สมควรจะเอามาให้ลงเป็นกิจกรรม สอง ในความคิดส่วนตัวนะ ด่านต้นไม้ด่าน พี แอล หรือด่านอะไรก็แล้วแต่ ที่มาลงการฟาร์ม ก็ไม่สมควรน่าจะเอามาลงเพราะอะไรเพราะไอ้ skill miracle skill bug อะ มึงติดมึงติดไปแล้วติดอะไรติดหักออก มัน bug ไม่ได้แล้ว กูใช้คำนี้นะใช้คำที่ว่า กูใช้คำตรงที่ว่ากูสงสาร พก พกอะไรพกบอม พกบอม คนที่เขาซื้อไปกันน่ะ สามสองเก้าเก้าอ่ะถาวรน่ะ เพื่ออะไรเพื่อใช้คู่กับ skill bug miracle skill Z แล้ววันเนี้ยเขาแก้แล้ว เหมือนก่อนหน้านี้นะใช้คำนี้นะเหมือนก่อนหน้านี้นะ ชุดไฟ มันก็เคยเอามาลง ถ้าจำไม่ผิดเอามาลงเป็นสุ่มลอตโต้หรือเปล่านะ หรือสามสองเก้าเก้าอันเนี้ยไม่แน่ใจไอ้ข้อเนี้ยเพราะว่า ไม่ได้ติดตามอะไรถึงขนาดนั้น แล้วก็มีคนได้ถาวรแล้วแล้วณปัจจุบันก็แก้บั๊กมันไปแล้ว ชุดนะ ชุดบั๊กอะ มันมีชุดไฟ กับชุดแต่งงาน ภาษาไทยนะชุดไฟกับชุดแต่งงานชุดไฟโดนแก้ไปแล้วแต่ชุดแต่งงานน่ะ มันยังไม่แก้ ใช่ไหม เดี๋ยวมันจะแก้ไหมนะส่วนตัวนะ เดี๋ยวมึงก็โดนแก้ บอกได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาต่อกัน อี พี สาม